ที่พัก สระบุรี ติดน้ำตกเลยนะเดี๋ยวพาไปดูด้านในสวัสดีลีน่า
สวัสดี ลุงมาได้ยังไงอ่ะ
อ้าวไม่ได้เจอกันนานเลยมีอะไรบ้างด้านใน
อันนี้ที่นอนดีมากนุ่มมากเก้าอี้นั่งเล่นให้นั่ง จิบกาแฟจิบขนม
เฮ้ยไม่ได้ประทบเป่าผม
มีไดร์เป่าผมมีโอวัลตินมีขนมให้แล้วก็มีอาหารให้สั่งทานด้วยนะ
มีการต้มร้อนให้ตรงนี้ด้วย
นี่ฉันกินอันนี้ไปแกงอะไรนะแกงเลียงอร่อย
แกงเลียงอร่อย
ส้มตำก็อร่อยนะแนะนำเลย
เฮ้ยเลียว มาไงวะเนี่ย
ออกมาเรียวไม่ดื้อค่ะเรียวเรียบร้อย
เอ้ย แมวเรียบร้อยมาก
แมวเรียบร้อยค่ะ
พาไปดูรอบๆครับอันนี้บรรยากาศในห้อง
ห้องกว้างมากเลยนี่เขาแบ่งเป็นสัดส่วนนะ
อันนี้เอาไว้ให้แมวใช่ไหมเนี่ย
ให้แมวสองไม่ใช่เลย
ตรงนี้ก็จะมี เสื้อคลุม ให้ใช้ด้วยนี่ครับตรงนี้ก็มีแอร์อยู่ตรงนี้ที่พักแมวกับหมาพักได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูห้องน้ำ
ห้องสะอาดมาก
นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้ นี่ครับห้องน้ำสะอาดมากเลยมีแมวด้วยเฮ้ยห้องดีอ่ะชอบมากเลย
ห้องอย่างดีเลย
ข้างนอกนี่เป็น โอ้โหดาวพร้อมโดดแล้วนี่ครับข้างนอกนี้จะเป็นแม่น้ำเขาเรียกนะคลอง ริมน้ำเลยนะเดี๋ยวผม
เขาเรียกน้ำตก
ใช่เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมพาไปดู
เป็นน้ำตกธรรมชาติเขาบอกว่าน้ำใสมาก
บรรยากาศกลางวันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ เนี่ยน้ำตกออกมาเจอตรงนี้เลย นี่ เจ๋งมากเนี่ยครับเล่นน้ำได้นะครับตรงนี้ เนี่ยมีไปตาข่ายหรือว่าอะไรนะตาข่ายให้นั่งรูปถ่ายรูปสวยๆตรงนู้นก็เป็นน้ำตก
มุมนี้นั่งแล้วเกิดมุมนู้นก็เกิด
เฮ้ย เกิดอะไร
เกิดเป็นคนสวย
เอ้ย
เราจะให้พันลูกเลย
<laughs>
ไปนะเมมไม่พอเมมไม่พอ
นี่เป็นรังนกบาหลี ที่พักราคาไม่แพงนะครับน้ำตกแฟชั่นรีสอร์ทนะครับจังหวัดสระบุรีก็เป็นอีกหนึ่งที่พักหนึ่งนะครับที่ราคาไม่แพงแล้วก็วิวดีห้องดีมากเลยนะครับใครมาสระบุรีก็แนะนำที่นี่ได้นะครับโอเคอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเรานะครับบ๊ายบาย ออกมาไม่ได้ลูกเดี๋ยวมากัด